ภารกิจมื้อนี้พี่น้อง ไปส่งหน่อกล้วย กับส่งกล้วยครับ ฝนก็ตก หัวจะเซา เสร็จภารกิจเรียบร้อย ต่อไปเราก็เดินทางไปส่งหน่อกล้วยกับกล้วยนะครับ เพิ่นสั่งไว้พี่น้อง ฝนก็ตก จื้นก็จื้น มื้อนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องด้วยครับเด้อ ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับ โฆษณาก็ให้ผ่านไวๆ คลิปก็ให้ปังๆ ผมก็ไปเรื่อยๆ พี่น้อง บ่ฟ้าว แต่ว่าถูกจำกัดเวลาชั่วโมงหนึ่ง <laughs> คอมเมนต์รั่วหลาย โอ้ย เฮ็ดหยังไวก็บ่ได้ จบได้พักงานเฮาแหม ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อ มื้อนี้ก็เสร็จภารกิจผมแล้วครับ รถก็ติด หัวเต้าขึ้นได้ครับ ฝนก็ริน บ่ทันเซาอยู่นี่ เบิ่งสิแพนบรรยากาศรอบๆ ป่ากล้วยให้พี่น้องเบิ่ง ข้างหลังผมจะเป็นป่ายางเลยพี่น้อง ต้นสูงๆ นะครับ นี่ครับ ป่ายางพารา แม่นเบิดเลยเนี่ย อันนี้เป็นป่ากล้วยใหม่นะครับ คือป่ายางพาราจะอ้อมเลยนะพี่น้อง อ้อมป่ากล้วยครับ อันนี้เป็นป่ากล้วยน้อยๆ ที่กำลังเพาะลงใหม่อยู่นะครับ ส่วนป่าที่ตัดเครือว่าหั่นอยู่พู้น อยู่ข้างหลังผมครับ สุดๆ เลย ส่วนป่านี่ก็สิเป็นป่ากล้วย กล้วยมันบ่ได้ผลพี่น้อง หญ้ามันท่วม เอาหญ้ายากเลยบ่เฮ็ด ก็เลยบ่เฮ็ดเอา ซึ่งพ่อลาวเฮ็ดผู้เดียวนะครับ พ่อเฒ่า อันนี้ก็เอาไปขายให้เพิ่นเนี่ยพี่น้อง ทั้งหน่อทั้งเครือเนี่ย เอาไปขายให้ลาวนะครับ พอได้ลาวมีเงินใช้เนี่ย คลิปนี้ก็ฝากพี่ต้อนน้องไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้เดินทางออกไปส่งกล้วยเพิ่น ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ